เออ
เราต้องรู้ว่าคนอื่นเขากำลังทำอะไรกันอยู่ แล้วมหาอำนาจเขากำลังวางแผนอะไรกันอยู่
เออ
เราตอนเราจะทำแลนด์บริดจ์ทำคลองไทยเนี่ย เราต้องเอาตรงนี้มาคำนึงว่าเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไร
เออ
ถูกไหมฮะ
เออ กัปตันประภัสร์หรือ ดีบีซัวเถาพูดน่าสนใจมากเรื่องคลองไทย เก้า เอ ที่ว่ามันมีตั้งแต่คลองข้อกาต่างเนี่ยซึ่งเขาย้ายมาเป็นคลองไทย เก้า เอ เนื่องจากเพื่อให้อยู่ในแผ่นดินไทยทั้งหมดที่เราจะมีอำนาจเต็มในการดูแลนะครับส่วนเรื่องขุดคลองแล้วเนี่ยประโยชน์เนี่ยมันเป็นประโยชน์ของนานาชาติโดยแท้เพราะเราอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ลงไม่จำเป็นต้องลงทุนเองถ้าแค่ประกาศเป็นนโยบายของรัฐบาลที่จะเดินหน้าเรื่องนี้เนี่ยผมว่าคนไหลทั่วโลกเนี่ยจะหลั่งไหลเข้ามาเป็น stakeholder ต้องการจะมีส่วนได้ส่วนเสียพูดง่ายๆว่าไม่อยากตกขบวนรถไฟทีนี้กัปตันมองเรื่องนี้ยังไงที่จะเป็นผลประโยชน์ชาติที่จะเกิดขึ้นมาศาลครับเชิญครับ
คืออย่างเงี้ยฮะ เรื่องนี้เราต้องวิเคราะห์กันหลายมิติหลายประเด็น
อ่า
เอาเอาเอาเรื่องเงินทุนก่อนละกัน
อ่า
เงินทุนเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องนานาชาติหรอกครับ จีนชาติเดียวนี่เขาก็เหมาหมดแล้วครับ ซาอุสนใจมาก
เออ
ใช่ไหม
เออ
อย่างอย่างอย่างแลนในกรณีแลนด์บริดจ์เนี่ยเขาก็ตั้งคลังน้ำมันสองฝั่งใช่ไหม
เออ
เรือมาสุมาฝั่งนี้ถ่ายใส่คลังน้ำมันวิ่งไปตามท่อมันขึ้นอีกฝั่งว่า
เออ
มันอันนี้มันเขาได้เห็นเห็นอยู่แล้วเพราะว่าน้ำมันมาจากตะวันออกกลางจีนใช้มากมายมหาศาลใช่ไหม
เออ เออ
มันก็มุมมุมมองได้หลายมุมมองทีเนี้ย
เดี๋ยวแลนบริดจ์นิดแลนบริดจ์นิดหนึ่งขออนุญาตนิดหนึ่งว่ามีข้อมีคนตั้งข้อสังเกตว่าในเมื่อแลนบริดจ์ที่ขนอมกระบี่เนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ไทยทั้งหมดไม่ต้องไปเอี่ยวกับน่านน้ำพม่านะฮะ
ครับ ครับ
ทำไมไม่ไม่หยิบยกตัวนี้มาสานต่อหรือว่า extend ออกไปแล้วก็ ทำให้มันสำเร็จที่ขนอมกระบี่ที่นายกชาติชายทำไว้นะค่อนข้างระบบ infrastructure ค่อนข้างจะสมบูรณ์สัก ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ถนนทางนี้พร้อมหมดแล้วทำไมจะต้องเลื่อนไปที่ระนองชุมพรซึ่งไปกินน่านน้ำพม่าถ้าเกิดมีปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือปัญหาการเมืองหรือ geopolitics ที่มหาอำนาจเนี่ยตัดเส้นทางเนี่ยเราก็จะมีปัญหาตรงนี้เขาบอกว่าแลนบริดจ์ได้ทำไมไม่ใช้ขนอมกระบี่อ่ะทีนี้ผมฟังจากดีบีซัวเถาเนี่ยว่าควรจะเป็นทั้งสองอันทำให้มันเกิดซะทั้งแลนบริดจ์นะฮะกับคลองไทย เก้า เอ ที่อยู่ต้องเลือกที่อยู่ในน่านน้ำไทยทั้งหมดนะครับเชิญครับ
คือไอ้ไอ้การที่ว่าต้องเลือกที่อยู่ในน่านน้ำไทยทั้งหมดเนี่ยมันเป็น a must มันเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วก็ในเมื่อเราสามารถตัดโครงการน่ะไม่ว่าจะเป็นแลนด์บริดจ์หรือคลองไทยเนี่ยผ่านประเทศเราได้ประเทศเดียวแล้วเราจะไปยุ่งกับประเทศอื่นทำไมล่ะครับใช่ไหมฮะวันหลังเกิดมีปัญหาขึ้นมาเขาบอกเขาบล็อกเขาไม่ให้ผ่านทางเขาเนี่ย
อ่า อ่า เออ เออ นะ เราเราก็จะเกิดปัญหาทันที
ก็ในเมื่อ เออคือเราไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นน่ะที่ว่าจะต้องไปต้องผ่านประเทศอื่นถูกไหมฮะเราทำของเราเองได้เรื่องเงินทุนก็ไม่มีปัญหาจีนเขาก็พร้อมอยู่แล้วซาอุเนี่ยอยากจะลงใช่ไหมฮะมันไม่มันเรื่องเงินนี่ไม่ไม่มีปัญหาตัดไปได้เลยแต่ทีเนี้ยเราต้องมอง
อืม อืม เออ เออ
geopolitics เนี่ยเป็นสามระดับ
เออ
ถ้าเรามองเฉพาะประเทศไทยใช่ไหมครับ เราก็มองแค่ว่าการขุดคลองไทยเอ่ยแลนด์บริดจ์เอ่ยเราจะได้ประโยชน์อะไรในทางเศรษฐกิจ
ครับ เออ
ใช่ไหมครับเราก็มองแค่นั้นแต่ว่าถ้าเรามองแค่นั้นเราทำได้ไหมครับเราทำไม่ได้ครับ
เออ เออ
มันก็ต้องมาพูด geopolitics ในระดับภูมิภาคถามว่าสิงคโปร์เขายอมไหม
เออ เออ
ถ้าถ้าเกิดแลนด์บริดจ์หรือคลองไทยขึ้นมาสิงคโปร์ตายไหมครับสิงคโปร์อยู่ไม่ได้นะใช่ไหมฮะแล้วสิงคโปร์เนี่ยเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของแบงก์ใหญ่ๆในไทยกี่แห่งครับ
เออ เออ
เขามีอำนาจอิทธิพลไหมครับเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใช่ไหมฮะได้ข่าวกันว่าการมีเราเคยถกเรื่องนี้กันมาหลายครั้งแล้วในหลายรัฐบาลก็มีข่าวอันนี้เป็นข่าวลือก็ฟังเป็นข้อมูลเฉยๆแล้วกันว่า
เออ
มีเงินตกเงินตกหล่นเรี่ยราดเยอะแยะในในสภาเพื่อไม่ให้โครงการนี้เกิดใช่ไหมครับอ่าแล้วมันก็ล้มไปเกิดไปในระดับภูมิภาคเนี่ยเราก็ต้องมองว่าถ้าเราจะทำใครเสียประโยชน์ใช่ไหม
เออ เออเออ
แล้วประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศระบอบประชาธิปไตยซึ่งต้องมีการเลือกตั้ง
อืม
การเลือกตั้งเนี่ยมันก็ต้องมีผู้แทนมีผู้แทนเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินใช้เงินมันก็ต้องหาเงินหาเงินถ้ามันมีคนเอาเงินมาเสนอมันก็ดีพอพอเอาเงินเข้าไปแล้วมันก็ต้องมีการตอบแทนถูกไหมฮะ
เออ อา
ถ้าตอบแทนโดยการยกมือคัดค้านไม่เห็นด้วยอะไรอย่างนี้โครงการมันก็เกิดไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันมันมันก็เป็นบัวภูมิรัฐศาสตร์ระดับเอ่อภูมิภาคไม่ใช่สิงคโปร์อย่างเดียวมาเลเซียใช่ไหมฮะเขาก็มีโครงการใหญ่ของเขาเหมือนกันใช่ไหมทำเขาก็คิดอยู่ทุกวันนอนไม่หลับว่าจะทำยังไงจะย้ายไอ้ศูนย์กลางขนส่งในภูมิภาคเพราะมันฝั่งซ้ายฝั่งขวาเท่านั้นเองถูกไหมฮะ
เออ ครับ ก็เสียประโยชน์ เออ อือเออ
จากฝั่งเกาะสิงคโปร์เนี่ยจะทำยังไงถ้ามันย้ายมาฝั่งนี้เพราะ infrastructure land area มาเลเซียกินขาดอยู่แล้วสิงคโปร์มันเล็กนิดเดียวถูกไหมเขาก็อยากจะย้ายมาฝั่งนี้ซึ่งจีนก็มาลงทุนแล้วด้วยนะฮะ
เออ เออ เออ
อ่าซึ่งซึ่งอันเนี้ยโครงการเนี้ยมันพับไปอ่า
เออ
หลังหลังจากนาจิบราซักนะอันนี้อันนี้เดี๋ยวเอาไว้คุยต่อครั้งหน้า
อา ครับ
อันนี้คืออันนี้คือประเด็นที่มันเกิดไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นคลองไทยหรือว่าเอ่อแลนด์บริดจ์นะถ้าเรามองในมุมมองของ geopolitics ระดับภูมิภาค
อืม ๆ
แต่มันมี geopolitics ระดับโลกผมเรียกกระดานหมากรุกระดับโลกซึ่งมันใหญ่กว่านั้นอีก
เออ เออ
แล้วมันเกี่ยวข้องกับมหาอำนาจ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยต่อให้เราแก้ปัญหากับสิงคโปร์ได้กับมาเลได้มันก็ยังไม่จบครับ
เออ
มันก็ยังไม่จบถ้าเราไปคิดว่าเอ๊ะมันอยู่ในประเทศเราเราจะทำอะไรก็ได้ถ้าเราคิดแค่นั้นนะมันก็โอ้โหเขาเขาจะเปลี่ยนรัฐบาลเราในง่ายนิดเดียวครับ
เออ
เราถ้าพูดถึงมหาอำนาจระดับโลกนะ
อา
<laughs> มันมันไม่ใช่สิ่งยากเหนือบ่ากว่าแรงสำหรับเขา
เออ เออ
ตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบมันมีบล็อกของ ยู เอส ซึ่งเป็นอำนาจเก่าใช่ไหมแล้วก็มีบล็อกรัสเซียกับจีนเขาจับมือกันแต่ละฝั่งเนี่ยตอนนี้สมาชิกสมาคมศิษย์เก่าอเมริกาเนี่ยมันก็ลดน้อยถอยลงไปทุกวันอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้เราก็พูดกัน
เออ
แต่ว่าสมาชิกสมาคมมิตรภาพจีนรัสเซียเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกวัน
เออ
อ่ะท่านดร.ตังดูบริกล่าสุดเข้ามาอีกกี่ประเทศแล้วตอนนี้
สามสิบสองประเทศที่ต้องการแสดงความเจตจำนงเราเรามีตอนนี้ประมาณ
อ่ะแล้ว
ห้าหก ประเทศแล้วล่ะนะบริกก็คือบราซิลรัสเซียอินเดีย China South Africa แล้วก็มีบวกบวก
แล้วเบอร์ใหญ่ๆเบอร์ใหญ่ๆในตะวันออกกลางอย่างซาอุอย่างไรตอนนี้ตอนนี้มาแล้วนะ
เออมันมีบวก เออ ก็มีความประสงค์ข้ามชาติ
แล้วในอนาคตในอนาคตแอฟริกานี่เป็นของจีนอยู่แล้วครับ
เออ
ผมก็เพิ่งพูดไปตอนนี้เอ่อฝรั่งไปสอนคนดำคนดำก็สวน <chuckles> หน้าหงายใช่ไหมฮะไม่กล้าตอนนี้ไม่กล้าแล้วฮะตอนนี้ไม่กล้าแล้ว
เขาก็ดูว่าใครเป็นผู้ให้เขาอ่ะเออใช่ไหม
นี่แหละ ว่า
เอาเอาสัจธรรมอ่ะไม่ต้องพูดเรื่องอื่น
ตอนนี้เนี่ยใน geopolitics ระดับโลกเนี่ยสมรภูมิที่เขารบกันอยู่ใหญ่ๆมีสามสมรภูมิทั้งฝั่งยุโรปเนี่ยก็คือสงครามยูเครนรัสเซียจริงๆไม่ใช่สงครามยูเครนรัสเซียพูดว่าสงครามยูเครนรัสเซียเดี๋ยวจะเข้าใจผิดสงครามเนโต้กับรัสเซียครับ โดยใช้ยูเครนนะฮะ
proxy war เขาเรียก proxy
ยูเครนมันรบยังไงอาวุธไม่หมดสักที
สงครามตัวแทนเออ
อ่ามันมาจากไหนอ่ะใช่ไหมครับ
แล้วถ้าถ้าดูให้ลึกไปอีกเนโต้ใครใครใครเสียงดังที่สุดอ่ะอ่า
อ้าวใครเรื่องนี้ก็มองง่ายๆใครเสียประโยชน์ใครได้ประโยชน์อ่ะแต่ว่าเรื่องเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่ใช่แลนด์ละเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าโอเคอ่าพูดเรื่องกลับมาเรื่องของไทยกันเดี๋ยวกันหลายเรื่องคนจะผู้ฟังจะสับสนเชิญนะ
อ่ะ อีกสมรภูมิหนึ่งอีกสมรภูมิหนึ่งซึ่งเขาจะรบกันแต่ก็ยังไม่รบก็คืออะไรฮะ
เออ
South East Asia ก็คือเอ่อทะเลจีนใต้ทางตะวันออกกลางเนี่ยเขาเขาซัดกันละใช่ไหม
เออเออ
ไล่มาตั้งแต่ตั้งแต่ซีเรียรัสเซียไปช่วยเอ่อทางซีเรียปราบไอ้กลุ่มไอซิสใช่ไหมไอซิสอเมริกายิ่งปราบยิ่งขยายยิ่งปราบยิ่งขยายพอรัสเซียมาปราบปรากฏว่าหายหมดเลยใช่ไหม
ไอซิส เออ
<chuckles> อันนี้ทีนี้มาดูมาดูทางทางทางทะเลจีนใต้อันนี้ก็คืออีกสมรภูมิหนึ่งซึ่งซึ่งยังไม่รบกันกำลังจะรบยุทธศาสตร์การล้อมจีนของอเมริกาใน
เออ
geopolitics ระดับโลกอ่ะ
เออ
ถ้าเกิดเขาสามารถ contain เรือสินค้าเรือน้ำมันเรือส่งเสบียงรวมถึงกองทัพจีนให้อยู่ในเขตนี้ได้เนี่ย
เออ เออ
ถือว่าเขาสามารถควบคุมจีนได้สำเร็จจีนจะอ้อมไปออกช่องแคบมาลากาเพื่อเปิดทางให้น้ำมันจากซาอุจากอิหร่านมาเนี่ยก็มาไม่ได้ละกองทัพเรือจีนจะออกไปมหาสมุทรอินเดียก็ไปไม่ได้
เออ เออ เออ
แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันมีคลองไทยขึ้นมาแล้วจีนจ่ายเงินลงทุนผมถามดร.ต่างว่าอเมริกาเขายอมเหรอครับ
นี่ไงเราก็รู้อยู่ว่า
เขาก็ต้องไม่ยอม
สิงคโปร์ก็คือ
เขาอุตส่าห์ล้อมไว้อย่างดีนึกว่าจีนไม่ดีนะ
ว่าสิงคโปร์ สิงคโปร์นี่รับประโยชน์แล้วก็ฟังจากสหรัฐด้วยแล้วตัวเองก็ปกป้องประโยชน์ของตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องต้องสังเกตคือเราต้องโทษคนไทยด้วยกันเองที่เรามาทำให้ประเทศไทยมันหยุดความเจริญ
ถูกครับ
โดยการที่แบบว่าคลองไทยไม่ดีพูดแต่เรื่องของในเชิงลบเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เราเสียโอกาสนะ
อย่างนี้ฮะ
แล้วถ้าถ้าเราเราทำคลองไทยได้เนี่ยอย่างที่กัปตันประภัสร์พูดเนี่ยจีนประเทศเดียวก็สามารถลงทุนได้แต่ตามนโยบายเนี่ยเขาต้องการให้เป็นคลองนานาชาติเพราะทุกคนร่วมเป็น stakeholder มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยมันจะคานอำนาจซึ่งกันและกันด้วยนะครับหรือแม้แต่สิงคโปร์เองอ่ะอย่างที่บอกว่าสูญเสียธุรกิจทางช่องแคบมาลากาไปเนี่ยแต่อย่างน้อยอยู่ก็ยังมาได้สิทธิประโยชน์ตรงนี้ผมว่าในเชิงธุรกิจเชิงพ่อค้าเนี่ยเขาก็ต้องการดีกว่าเท่านั้นดีกว่าไม่ได้เลยเลยสมมุติว่ามันเป็นอย่างนั้นถูกไหมครับอืม
คือผมมองอย่างนี้ ผมมองอย่างนี้ ที่ผมร่ายยาวมาเนี่ย
อ่า
ผมผมกำลังจะบอกว่า
อืม
คลองไทยเนี่ยควรจะทำ แต่เวลาทำแล้วเนี่ย
อืม
คุณคิดแค่ อันนี้เป็นประเทศเรา เรามีอธิปไตย เราจะทำอะไรก็ได้ คิดแค่นี้ไม่ได้
ถูกต้อง
เราต้องรู้ว่าคนอื่นเขากำลังทำอะไรกันอยู่
เออ
แล้วมหาอำนาจเขากำลังวางแผนอะไรกันอยู่
เออ
เราตอนเราจะทำแลนด์บริดจ์ทำคลองไทยเนี่ย เราต้องเอาตรงนี้มาคำนึงว่าเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไร
เออ
ถูกไหมฮะ
เออ ครับ
อ่า อย่างกรณีแลนด์บริดจ์เนี่ย ผมว่าอเมริกายอม เพราะเรือรบมันผ่านไม่ได้ อ่ะ อันนี้ อันนี้ประเด็นหนึ่งนะฮะ
เออเออ
แต่แต่ถ้าเราจะขุดคลองด้วย มีแลนด์บริดจ์มีคลองเนี่ย เราจะทำยังไงจะแก้ปัญหาไอ้ geopolitics ระดับโลกแบบนี้ เรื่องเงินทุนไม่ใช่ประเด็น
เออ
เรื่องแบ่งแยกดินแดนไม่ใช่ประเด็น เพราะว่าเส้นที่มันจะขุดเนี่ย มันไม่ใช่พื้นที่ที่มีความรุนแรงทางเชื้อชาติ ไม่ใช่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ พูด พูดง่ายๆ ถูกไหมฮะอยู่ๆ
เออ
ไอ้กระบวนการแบ่งแยกดินแดนมันจะขยายมาถึงชุมพร มาถึงนครปฐม มาถึงกินวัน ถึงภาคกลางเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ไหมคน
เออ
แต่ว่าถามว่าถ้าเราเข้าใจว่ามหาอำนาจมองอยู่
เออ
เขาจะเล่นหมากตัวนี้มีทางเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้
เออ เออ
คือมันไม่ใช่กระบวนการต่างแบ่งแยกดินแดงที่มันเกิดขึ้นโดย โดยตัวมันเองอะ แต่ว่ามันจะต้องได้รับการสนับสนุนเพื่อผลประโยชน์ของมหาอำนาจ
อืม
เพื่ออะไรบางอย่าง
เออ
เพื่อให้เราหยุดโครงการ
เออ
วัตถุประสงค์ลักษณะนี้เป็นไปได้ ทางเราเนี่ยเราต้องการจะทำเพื่อผลประโยชน์ของประเทศเราใช่ไหม
เออ
เราต้องคิดว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง แล้วต้นเหตุต้นตอปัญหาตรงนี้ยังไงใช่ไหมฮะ อย่างเอาผมยกตัวอย่าง เอา เอาแก้ เอาแก้ประเด็น เอ่อ ระดับภูมิภาคก่อนสิงคโปร์มาเลใช่ไหม
เออ
ผมเคยพูดไว้ในคลิปบอกว่าพอสร้างตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย สิงคโปร์แย่ ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ในการเจรจาธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องมีการต่อรองถูกไหมฮะ ไม่แย่หรอก คุณมาร่วมกับเราสิ สิงคโปร์เนี่ยมันเบอร์หนึ่งด้านการบริหารจัดการพอร์ตท่าการเดินเรือ
เนี่ย เออ
คุณมาบริหารเลย
ถึงได้บอกว่ามาเป็น
เอาไหม
stakeholder ด้วยเออ
เออคุณมาบริหารเลย
เอาไปเลยส่วนหนึ่ง ตัดเค้กไปเลยอยากจะทำตรงไหนเออใช่ไหม
อ่ะ คุณมาบริหารเลยเอาไหม ผมว่าสิงคโปร์เอา
เออ
เพราะว่าถ้าเราจะทำจริงอ่ะ
เออ
สมมติจีนสนับสนุนเนี่ย สิงคโปร์ไม่ ไม่ ไม่เสียอะไรอยู่แล้ว
เออ
ถูกป่ะ อ่า ใช่ไหม
เออ
แต่ว่าปัญหาของสหรัฐอเมริกานี่แก้แก้ยากกว่า เขากำลังล้อมจีน เขากำลังล้อมจีนอยู่ เขาไม่ต้องการให้เรือจีนออก ไม่ว่าจะเป็นเรือขนสินค้าขนน้ำมันหรือเรือรบจีนเนี่ย
เออ
ออกไปมหาสมุทรอินเดียได้ จะจะคุยกับอเมริกายังไงอันเนี้ยผมผมว่าเป็นโจทย์ที่ยากกว่า
<chuckles>
แต่ว่าอย่างที่ผมบอกอะอเมริกาทุกวันนี้มันก็ไม่ใช่ว่าเหมือน สามสิบ ปีก่อนใช่ไหมฮะเราสามารถบริหารจัดการได้ว่า
อืม
จะ balance ยังไงให้อเมริกาไม่มาขัดขวางโครงการนี้
เออ
ผมว่ามันมีทาง แต่เรื่องถ้าสิงคโปร์นี่ง่ายสิงคโปร์อย่างที่ผมบอกอะมาเลย
เออ เป็นธุรกิจแล้วเออ
เออคุณมืออาชีพใช่ไหม
เออ
มาอ่าส่วนอเมริกาเนี่ยคุณจะเอาอะไรไหนคุณลองคุยกับเราสิคุณอย่า
เออ
คุณอย่าสนับสนุนกลุ่มแบ่งแยกดินแดนนะอ่าเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวมามาละประกาศขบวนการมายึดอย่างงี้ไม่เอาใช่ไหมซึ่งซึ่งมันก็ไม่ง่ายต่อให้เขาจะสนับสนุนจริงอะมันมันผมมองแล้วมันไม่น่าเป็นไปได้อะใช่ไหม
เออ เออเออ
แต่ถ้าเราไปไปผ่านตรงที่มันเป็นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อันนั้นน่ะไม่แน่ใช่ป่ะ
เออ
ทีนี้เราก็ไม่ได้ทำตรงนั้นน่ะมันมันจะไปเกิดขึ้นได้ยังไงมันต่อให้เขาคิดจะทำมันก็ไม่หมูหรอกครับมันเกิดขึ้นได้ยากไม่น่าจะเป็นไปได้ฮะครับ
ไม่น่าจะเป็นไปได้นี่คือยังไงฮะ โทษนะ
คือไอ้เขาไอ้เรื่องของขุดคลองแล้วจะมีกระบวนการแบ่งแยกดินแดนเนี่ยไม่ไม่น่าจะเป็นไปได้น่าจะปิดไม่ขึ้น
โอเคโอเคโอเคอ่าวันนี้คนฟังต้องให้คนฟังเข้าใจทีนี้พูดถึงว่าตกลงเราติดประเด็นที่เราถกกันอยู่นี้ประเด็นเดียวก็คือว่าทำยังไงจะให้สหรัฐยอมรับเพราะว่าเขาเป็นดำเนินมาตรการปิดล้อมจีนจนมาถึงช่องแคบมะละกา
อันนี้โจทย์ยาก
ถูกไหมอันนี้
<chuckles> อันนี้โจทย์ยาก
เนี่ยต้องต้องคุยว่าจะเกิดขึ้นยังไงเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยจีนจีนร่วมแล้วได้ประโยชน์เต็มๆด้วยถูกไหมอเมริกาก็ไม่ต้องการให้จีนได้รับประโยชน์อันนี้แต่นี้เขา
ครับ ถูกครับ
จีนก็ท้ายที่สุดเนี่ยจีนก็จะมีทางออกที่การทำที่ Belt Road Initiative หรือ Silk Road เดิมเนี่ยทางสายใหม่เนี่ยใช้ บี บี อาร์ ไอ เนี่ยเป็นตัวเชื่อมโลก ลดปัญหาการปิดล้อมของของสหรัฐทางทางเรือนะโดยใช้แบบใช้ทางระบบรางที่จะเปิดเส้นทางให้จีนเนี่ยอันนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่เป็นทางออกอันหนึ่งแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยทำยังไงจะให้สหรัฐเนี่ยอย่างที่บอกสหรัฐก็จะเป็นตัวที่สำคัญที่สุดที่ที่ไม่อยากให้ของไทยเกิดถูกไหมฮะ
ครับ
สิงคโปร์นี่เราสามารถเจรจาได้ถ้าได้ประโยชน์พอฟัดพอเหวี่ยงเนี่ยเขาก็มาอยู่แล้วถูกไหมเขาก็
ครับ
ยึดประโยชน์แต่สำคัญที่สุดคือคนไทยต้องต้องเอาด้วยคือรัฐบาลเนี่ยต้องต้องมองเห็นว่าคุณค่าของของไทยมันเป็นขุมทรัพย์ทางทางกายภาพที่ประเทศเรามีประเทศเดียวที่ทำได้อย่างนี้แล้วกันถูกไหมฮะเนี่ยอันนี้มันยังไงว่าถ้าเราเสียงแข็งแล้วเราต้องคุยกับรัฐว่าเอ้ยในอันนี้เป็น
คือ
internal affair นะอย่าเข้ามาวุ่นวายมากเพราะว่าในขณะอย่างอย่างที่เรายอมรับว่าสหรัฐเองก็มีบทเรียนเยอะนะที่ทำให้ประเทศอื่นเนี่ยบอบช้ำแล้วก็ท้ายที่สุดก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันตัวเองก็ต้องต้องออกต้องเพ่นออกเหมือนกันอันนี้มันจะเป็นยังไงที่ทำให้คุยกันได้
คือ คืออย่างนี้ฮะคือคือเราเราจะทำเราจะทำโครงการเนี้ยแลนด์บริดจ์กับคลองไทยเนี่ยเราต้องล็อบบี้ สิงคโปร์กับอเมริกาให้ได้ก่อนสิงคโปร์เนี่ยผมคิดว่าคุยไม่ยาก
เออ
เราก็ดึงเขามา มา มาเป็นหุ้นส่วนเลยบริหารจัดการ
เออ
เขามืออาชีพอยู่แล้ว
เออ
ส่วนอเมริกาเนี่ยอาจจะคุยยังไงว่า
ก็
เอาคุณ คุณมาถือหุ้นไหมล่ะ อะไรอย่างนี้
เออ
แล้วคุณมาช่วยกำกับดูแลด้วยอะไรแบบคือคอย
เออ
คอยกำกับดูแลว่าเอ้ยไม่ใช่ว่าจีนจะมา
มันก็มาคานอำนาจเพราะตัวจีนมากก็คานอำนาจด้วยกันใช่ไหมมามาเป็น
อะไรอย่างนี้
stakeholder คานอำนาจร่วมกับจีนเพราะนั้นมันก็จะไม่มีท่าทีที่จะ
ไม่อย่างนั้นนะ
overrule ถูกไหม
ไม่อย่างนั้นเนี่ย พอเรื่องนี้เข้าสู่สภา เดี๋ยวมันก็จะมีเงินตกเรี่ยราด แล้วก็โหวตไม่ผ่าน แล้วก็จบ แล้วก็ลากไปอีก อีก
อีกกี่สิบปีไม่รู้
มันก็ไม่เกิด เพราะเขารู้อยู่แล้วว่า ไอ้เรื่องเนี้ยจะล้มโครงการมันไม่ยาก มันใช้เงินไม่เยอะด้วย ถูกไหมฮะ
เออ
ก็ไปทำกระเป๋าตก ลืมกระเป๋าไว้ที่ห้องอะไรอย่างเงี้ย มันก็เดี๋ยวมันก็ไม่เกิดละ
เออเพราะนั้น
ตรงนี้ <chuckles> ตรงนี้มากกว่า เรา เราต้องเคลียร์ให้จบก่อนที่จะสร้าง
เออเพราะนี่ยุคสำคัญ
ถ้าถ้าถ้าเคลียร์ตรงนี้นะ
เออ
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็โหวตไม่ผ่าน เชื่อผม <chuckles>
เออ
ถูกไหมฮะ
เออแต่ว่าสร้างเนี่ยได้ประโยชน์แน่ถูกไหมประเทศไทย
โอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ ควรจะ
เพราะเพราะฉะนั้น
โอ้โห มันต้อง ต้องพูดอีกคลิปนึงอะว่าเราจะได้อะไรบ้าง เอางี้ดีกว่าขอเยอะ
เออ เดี๋ยวคราวหน้าเราพูดกันอีกนะเราพูดกันอีก
ขอบคุณ อ่า ครับ
เดี๋ยวก็ต้องเชิญไว้ล่วงหน้าแต่ประเด็นสำคัญคือทำยังไงจะให้อเมริกายอมรับได้จะให้มาเป็นผู้ถือหุ้นส่วนหนึ่งไหมที่จะช่วยกันอำนาจกับจีนมันก็ไปทางออกอันหนึ่งนะอเมริกานี่ตอนนี้ก็
ถูกครับ อา อา มามามาช่วยดูแล อะไรอย่างงี้
ไม่ใช่แค่เพราะไทยอย่างเดียวมันมันมีนานาชาติที่อยากสนใจจะเข้ามาร่วมโดยเฉพาะกลุ่มตะวันออกกลางเนี่ยที่เคยมาคุยแล้วเนี่ยเคตาก็ดีหรือ
มาช่วยกำกับดูแล
ยู เอ อี ก็เคยคุยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็เป็นอะไรที่อย่างที่บอกว่ามันน่าจะเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ด้วยนะผมกำลังคิดถ้ามองคิดในเชิงบวกนะท้ายที่สุดเมื่อทุกคนมาเป็น
ครับ
stakeholder เนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่คุยง่ายและเชื่อมไมตรีจิตหรือสัมพันธภาพระหว่างประเทศได้ด้วยนะคิดว่า international relations เนี่ยผมว่าถ้าคิดดีๆนะมันน่าจะดีขึ้นด้วยซ้ำนะไม่คุณคุณเดวิสุ
ถูกครับ มันควรจะเป็นอย่างนั้น ควรจะเป็นอย่างนั้น
เออ
ครับ
เออ ใช่ไหมเพราะทุกคนรับประโยชน์ได้รับเศรษฐกิจมหาศาลเพราะคลองไทยเนี่ยมันเป็นมันเป็นขุมทรัพย์ของประเทศไทยเลยนะและมีประเทศไทยเนี่ยที่ทำได้เรื่อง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 จากแหลมนะแล้วมันทำรายได้ตลอด ยี่สิบ ชั่วโมง สามร้อยหกสิบห้า วันแล้วไม่มีวันหมดไม่เหมือนน้ำมันนะน้ำมันยังมีวันหมดแต่คลองไทยไม่มีหมดมันทำเงินได้ตลอดถ้ามีท่าเรือเอาสิงคโปร์มาบริหารเลยหรือมาร่วมบริหารเนี่ยยูก็รับเต็มๆเลยใช่ไหมแล้วไม่ใช่อยู่จะเสียธุรกิจทางทางด้านมาลากาทั้งหมดเมื่อไหร่นะมันอาจจะมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาทางนี้ถูกไหมฮะที่ไม่ต้องไปรอบไม่ต้องไปอ้อมแหลมลอมบักกับซุนดาที่ยังใช้เวลาอีก สี่ห้า วันถ้าตัดของไทยเนี่ยโอ้เขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเรือจริงหรือเปล่าไม่รู้ที่กัปตันพอจะทราบไหมว่าเขาบอกเรือลำหนึ่งเนี่ยมีค่าใช้จ่ายวันละร้อยล้านเพื่อขนาดแสนสองแสนตันสามแสนตันเนี่ยนะกินน้ำลึกประมาณยี่สิบห้าเมตรสามสิบเมตรเนี่ยมันต้องขนาดนั้นเลยนะ
ครับ
อันนี้ก็ก็เป็นข้อมูลที่เราเป็น fact finding ที่เราต้องต้องค้นหานะครับแต่ว่าผมผมเห็นด้วยกับกับกัปตันว่าต้องเคลียร์ประเด็นสำคัญที่สุดคือสหรัฐเนี่ย
ครับ
ถ้ามามาเป็น stakeholder มีส่วนได้ส่วนเสียร่วมกับจีนเนี่ยผมว่าท้ายที่สุดอาจจะ คุยกันง่ายขึ้นนะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างประเทศรับประโยชน์ร่วมกันเพราะขณะเดียวกัน
ให้มันเป็นอินเตอร์ไปเลยนะเอาซาอุด้วยอะไรด้วย
เออนี่ นี่คือ
อย่างงี้
เพราะ conceptual design เป็นอย่างนั้นให้มันเป็น international เอ่อเอ่อเอ่อ
ครับ
canal ที่ทุกคนประเทศใหญ่ๆเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมแล้วก็ถือหุ้นเป็น stakeholder หมด
ครับ
ผมว่าถ้ามีผลประโยชน์ร่วมกันนี่ความสัมพันธ์อาจจะน่าจะดีขึ้นนะถ้ามองในแง่ในแง่ถึงเรื่องชุดรายได้มันทุกคนได้หมดและสหรัฐเองตอนนี้ก็พูดจริงๆว่าก็ก็ไม่ใช่สบายนะเราก็จะเห็น
ครับ ถูกครับ
homeless เต็มไปหมดนะในเมืองใหญ่ๆเนี่ยอย่างซานฟรานที่ผมไปไปไปบ่อยเราก็จะเห็นว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้มันเป็น home อยู่ on sidewalk street เลยนะตั้งเต็นท์นอนกันเต็มมันเกลื่อนไปหมดซึ่งมันเป็นภาพที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นในซาน
ใช่ครับ ไม่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดสิ่งนี้ในอเมริกา
เออในเมืองใหญ่ๆอย่างซานฟรานอย่าง แอล เอ อย่างเงี้ยเขาโอ้โหแบบเป็นอะไรที่แบบไม่เรื่องไม่ไม่ใช่ว่าเรื่องที่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แต่มันก็เป็นปัญหานะเพราะฉะนั้นคนอเมริกาก็หวั่นไหวเยอะเหมือนกันนะครับในเรื่องของสถานะภาพ
ครับ ครับ
เขาบอกตอนนี้ก็หลายๆครอบครัวก็มีปัญหาเรื่องของแม้กระทั่งจ่ายค่า infra ระบบเอ electrical bill ต่างๆเนี่ยเรื่อง utility bill เนี่ยไฟฟ้าประปานี่ยังยังยังลำบากแม้แต่จะจ่ายรายเดือนในค่าไฟฟ้าค่าประปา ในครัวเรือนเนี่ยนะนี่คือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอันนี้คือเราบอกว่าเป็น facts of life หรือรายการเราบอก facts talk วันนี้เราพูดความจริงนะเอ่อในที่สุดที่ผมก็ต้องเรียนเชิญคุณกัปตันประภัสร์อีกสักรอบนะมาพูดถึงประโยชน์แจ้งให้ชัดเจนเลยนะ
โอเค ครับ
แล้วเราก็จะต้องอาจจะต้องเชิญที่เกี่ยวข้องมาจัดมาจัดเสวนาหรือว่าจัดดีเบตกันทีทั้งสองฝ่ายเพื่อให้มันบรรลุเป้าหมายได้คือต้องพวกเราต้องช่วยช่วยประเทศได้เราถือเป็นคนเป็นฟันเฟืองเล็กๆแต่ก็ถ้าทำสำเร็จประเทศก็พ้นวิกฤตนะครับเรื่องพวกนี้
ครับ
ก็กัปตันประภัสร์ว่างสะดวกเดือนหน้ายังไงก็เดี๋ยวขออนุญาตให้ทางทีมงานประสานไปเอาทีนี้เราเจาะเรื่องประโยชน์เลยนะครับประโยชน์ที่เราจะเกิดขึ้นครับ
โอเคครับ ครับ ครับ
เป็นมุมมองที่เป็นประโยชน์มากครับวันนี้ที่เรามาพูดคุยกันท้ายนี้กัปตันมีอะไรที่จะ พูดคุยกับคุณผู้ชมฝากทิ้งท้ายไว้หน่อยไหมครับเชิญครับ
ก็ยินดีครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผม มาออกรายการท่านดอกเตอร์เทพประสิทธิ์นะฮะ ก็ ขอบคุณที่ให้เกียรติ ก็หวังว่าในโอกาสหน้าก็จะมีโอกาสได้ร่วมเสวนากัน ซึ่งผมก็รายการนี้ผมคิดว่าผมก็ได้รับประโยชน์แล้วก็มุมมองดีๆจากท่านดอกเตอร์เหมือนกันนะฮะ ครับ
ครับก็ขอบพระคุณเช่นกันครับก็เรียกว่าเราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่
ครับผม
เราเราทั้งสองคนเรามองในเรื่องของการประโยชน์ร่วมกันและเป็น positive เราเราถ้าเราถ้าเราคิดอะไรที่เป็น positive เนี่ยมันก็จะเป็น positive เราต้องไม่คิดเรื่อง
ครับ
negative นะโอเคมันมีบ้างแต่ว่าดูแล้วเนี่ยอย่างที่กัปตันพูดเนี่ยมันจริงประโยชน์มันมากกว่าที่เสียแทบจะวัดกันไม่ได้เลยเรื่องของประโยชน์ที่คุณจะได้รับจากของไทยแล้ววันนี้ขอขอขอบคุณที่มาให้ความคิดเห็นมุมมองที่เป็นประโยชน์ในเรื่องของสงครามฮามาสอิสราเอลนะครับวันนี้ต้องขอบคุณกัปตันประภัสร์เมธีพงษ์ชัยหรือ
ครับ ครับ
ดีบีซัวเถาในคลิปที่ผู้คนรู้จักกันดีนะ วันนี้ถือเป็นความยินดีอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสพูดคุยกันครับโอกาสหน้าเร็วๆนี้ก็เรียนเชิญมาพูดคุยกันประโยชน์เจาะเป็นประเด็นเลยนะครับสำหรับเรื่องของไทย
ครับผม
เก้า เอ ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณครับกัปตันครับ
ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร